ดูที่กรณีศึกษาแล้วกันนะครับ มีคำถามเข้ามานะ ก็เป็นว่าถามสดก็ได้นะครับ หรือถามผ่าน Pigeon Hole ก็ได้นะ ยังไม่มีใครส่งคำถามทางออนไลน์เลยนะ คำถามเมื่อสักครู่นี้น้องที่มาจากสวพมกอยู่ไหนครับ สวพมก โอเค เป็นตัวอย่างที่ดีนะ เพราะว่าจะมีเคสอย่างนี้นะครับ นักวิจัยครับ นะสวพมก หรือคณะก็แล้วแต่นะครับ อาจจะมี ทุนนะเปิดให้ นักวิจัย ทั้งภายในและภายนอกเข้ามายื่นขอทุน นะเอาสมมติกรณีของภายนอกแล้วกันชัดเจนนะ อันนี้ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขของ แบบฟอร์มการขอทุนเลยนะแบบฟอร์มของทุนคุณต้องให้ข้อมูล รายชื่อนักวิจัย ข้อมูลส่วนบุคคลของนักวิจัย ใช่ไหมถึงจะ กรอกแบบฟอร์มแล้วเรามาพิจารณาได้ อันนี้ถือว่าอยู่ใน contract นะครับ สิ่งที่ต้องทำคือต้องไปปรับปรุงแบบฟอร์ม การยื่นขอทุนนะครับ เพื่อบอกให้ชัดเจนว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่เรา ให้เขากรอกมาเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง อย่างชัดเจนชัดแจ้ง เอาไปใช้เพื่อ งานวิจัย เอาไปใช้เพื่อบริหารโครงการ มี10ข้อเขาเขียน10ข้อนะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเขียนออกมาให้ได้เป็นข้อๆว่าเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปทำอะไร หลักการคือชัดเจนชัดแจ้ง แค่นี้พอห้ามใช้เกิน เอาไปขายต่อไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะ ขายข้อมูลทำ marketing ไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย เห็นไหมครับ แต่นี้ไอ้ที่มันยากคือปรากฏว่างานวิจัยชิ้นนี้นักวิจัยจะต้องไปเก็บข้อมูลประชาชนครับ นะอันนี้ถ้าเป็นไปได้นะ เราออกแบบฟอร์มให้เลยนะ ออกแบบฟอร์ม consent form ให้ เพื่อให้นักวิจัย ไปเก็บข้อมูลงานวิจัย จากเกษตรกรหรือประชาชนนะ เพราะว่าเรา นักวิจัยต้องขอความยินยอมจากประชาชน ประชาชนต้องยินยอมให้ข้อมูลส่วนบุคคลกับนักวิจัย
อันนี้ก็เหมือนที่ IRB
ใช่นะแต่มีประเด็นปัญหาคือว่านักวิจัยเก็บข้อมูลโดยขอความยินยอมมี consent form จากประชาชนไม่พอนะ จบโครงการเขาส่งรายงานให้ มอเกษตรนะ อันนี้ก็เลยบอกว่าในแบบฟอร์มความยินยอมต้องเขียนทะลุมาเลยนะ ประชาชนยินยอมให้นักวิจัยเก็บข้อมูลใช้ประมวลผล และประชาชนต้องยินยอมให้นักวิจัยคนนี้ส่งต่อข้อมูลให้กับสวพมก ให้เราด้วย เพราะว่า บังเอิญเราต้องการรายงานที่มีข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะมันเพื่อความชัวร์นะ เราออกแบบฟอร์มให้ เราควรจะออกแบบฟอร์มยินยอมให้ เพื่อว่านักวิจัยไปเอาเงินเราไปทำวิจัยแล้วนะครับ เมื่อข้อมูลส่วนบุคคลมาอยู่ที่นักวิจัย แล้วเดี๋ยวข้อมูลส่วนบุคคลมาส่งต่อให้เรา ต้องมีฐานทางกฎหมายรองรับ และฐานทางกฎหมายอันนี้ ในส่วนประชาชนต้องใช้หลักการ consent แต่ในส่วนของนักวิจัยต้องใช้หลักการ contract อาจารย์ฟังผมทันไหมครับมันต่างกันนิดนึงนะ เพราะถ้าคือจะบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะสมมติ contract นะ contract คืออะไรครับ สมมติว่าสัญญากู้เนี่ยมันสัญญากู้นะ ให้ข้อมูลส่วนบุคคลแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีมาบอกว่าขอลบข้อมูลทิ้ง ได้ไหม ไม่ได้นะลบข้อมูลทิ้งไม่ได้นะเพราะว่าเป็นหนี้อยู่ อันนี้ contract นะไม่เหมือน consent นะถ้าเป็น consent เนี่ย วันนี้อนุญาตให้ข้อมูลวันพรุ่งนี้ ไม่อนุญาตได้นะถ้า consent มันจะต่างกันตรงนี้นะ อย่างตะกี้นี้วันนี้เราอนุญาตให้เว็บไซต์ AIS ตะกี้ผมมี AIS แล้วมีดาราที่ชื่นชอบ โผล่มาบนจอเนี่ยนะ เอา AIS นะเข้าไปในเว็บไซต์ของคณะสำนักสถาบัน แล้วก็ user วันนี้ยินยอมวันนี้ยินยอมนะให้เก็บคุกกี้ในเครื่องของเขา ถ้าเป็น consent แปลว่าวันพรุ่งนี้เปลี่ยนใจได้นะ เราใช้สิทธิ์ใหม่ สิทธิ์ยกเลิกการยินยอม โอเคถ้าเป็น consent โอ้มันมีสิทธิ์เต็มเลยนะ
เราไม่ได้เปิดเผยชื่อเขา
อันนี้ไม่ต้องเปิดเผยชื่อเลยครับเพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทางอ้อม ที่บอกข้อมูลส่วนบุคคลคือข้อมูลที่สามารถไปผูกโยงตัวตนของใครคนใดคนหนึ่งได้ ทั้งทางตรง และทางอ้อม ถ้าทางตรงคือชื่อ เลข13หลักนี่คือทางตรงนะที่อยู่เลขทางตรงนะครับแต่โทรศัพท์มือถือ นะหรืออะไรอ่ะ หรือข้อมูลแวดล้อมอื่นๆอันนี้กรณีนี้คือตัวอย่างของคุกกี้นะหรือตัวอย่างของหมายเลขเครื่องคอมพิวเตอร์ ทางอ้อมอันนี้ทางอ้อมเพราะว่าเขาสามารถสานต่อมาได้ว่า IP address คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ใครเป็นเจ้าของตามชื่อคนได้ทีหลัง ตะกี้ยกตัวอย่างคุกกี้เนาะ คุกกี้เนี่ย เราต้องอนุญาตเราต้องขออนุญาตจาก user ที่เข้ามาดูนะว่าจะเก็บคุกกี้เพื่อจะ customize บริการ ถ้าเป็นหลักการ consent เราบอกว่าสิทธิ์ของเราคือ สิทธิ์ในการคัดค้าน สิทธิ์ในการขอลบ สิทธิ์ในการแก้ไขข้อมูลที่เราไปดูแล้วเก็บข้อมูลผิด นะบอกให้แก้ให้ถูก สิทธิ์ในการขอดูข้อมูลของเราเองที่เก็บอยู่ที่ คนอื่น อย่างนี้บอกถ้าเป็น consent นะวันนี้อนุญาตวันนี้ยินยอม 3 วันถัดไปยกเลิกได้ แล้วก็อีกวันถัดมาบอกให้ลบทิ้งเลยนะข้อมูลที่เก็บเนี่ยให้ลบทิ้ง อันนี้ consent นะ แต่ไม่เหมือน contract ใช่ไหม contract มันข้อมูลส่วนบุคคลมันผูกกับสัญญา ต้องจบสัญญาก่อนนะ จบสัญญาก่อนแล้วก็เดี๋ยวลบทิ้งทีหลังอาจจะได้ โอเคคำถามที่สองเมื่อสักครู่นี้มีน้องจากฝ่ายวิเทศมานะ มาถามคำถามนะครับ ฝ่ายต่างประเทศครับ เรามีข้อมูล ของนักเรียนจาก ญี่ปุ่นนะเยอรมันนะเยอะเลยนะมาแลกเปลี่ยน เป็นนักเรียนเป็น exchange student หรือเป็น professor exchange นะเป็นนักวิจัย เราเก็บข้อมูลของชาวต่างประเทศอยู่นะครับ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย GDPR ของต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับ แนวปฏิบัติทำไงครับ ใช้ฐานทางกฎหมายไหน สูตรนักเรียนแลกเปลี่ยนมาอยู่กับเราหนึ่งเทอม เราจำเป็นต้องมีข้อมูลส่วนบุคคลของเขาไหม ต้องมีไหมครับต้องมีนะ แล้วเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ทำอะไรครับ ลงทะเบียน ต้อง list ให้ครบหมดเลยนะเอามาใช้ทำอะไรบ้าง และต้องทำเงื่อนไขยังไงครับต้อง consent หรือใช้ฐานทางกฎหมายข้อไหนครับ ใช้ไหนครับ contract ครับเป็นเรื่องบริการใช่ไหมบริการการศึกษาบริการนักเรียนแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นจะบอกว่าแบบฟอร์มใบสมัครนักเรียนแลกเปลี่ยน ต้องไปทบทวนนะครับ ว่ามี notification บอกเงื่อนไข ว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่เราเก็บมา เพื่อจะใช้ทำอะไรบ้าง ต้องบอกชัดเจนชัดแจ้ง และโอเคมีอีกหนึ่งข้อครับที่ทุกแบบฟอร์มขณะที่เราที่มีต้องแก้หมดเลยนะเพราะส่วนใหญ่จะไม่มีนะ คือความชัดเจนชัดแจ้งไม่ว่าจะเป็น notification หรือเป็น consent นะ ต้องบอกด้วยว่าข้อมูลนี้จะเก็บนานแค่ไหน จะลบทิ้งเมื่อไหร่ จะทำลายเมื่อไหร่ ใน consent form ใน notification form ในแบบฟอร์มจัดซื้อจัดจ้างในแบบฟอร์ม สมัครงาน แบบฟอร์มสัญญาเข้าทำงาน ทุกอย่างที่มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลไม่ว่าจะ notification หรือ consent นะครับ ต้องบอกได้ว่าข้อมูลนี้เก็บเพื่ออะไร ใช้แค่นั้นพอ และต้องบอกได้ว่าลบทิ้ง เก็บนานแค่ไหนหรือจะลบทิ้งเมื่อไหร่หรือ เมื่อเงื่อนไขอะไรเช่นสมมติ สมัครงาน ปรากฏว่าเราสมัครงานเสร็จปั๊บเขาอาจจะไม่เลือกเราหรือเราไม่เลือกเขาแล้วแต่ นะแบบฟอร์มในบริษัทงานก็ต้องเขียนได้ว่าไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลที่มาคนมาสมัครงานเนี่ยฝ่ายบุคคลเราจะเก็บ กี่เดือน เก็บกี่ปีแล้วจะทำลายทิ้ง โอเคไหมต้องเขียนในแบบฟอร์มปิดเขียนเป็นเงื่อนไขได้นะเขียนเป็นเงื่อนไขได้หรือเขียนเป็นระยะเวลาได้ นะครับเขียนระยะเวลาได้นะครับ นิสิตที่มาเรียนกับเราเมื่อตอนนี้เรา KU เท่าไหร่แล้วเนี่ย80แล้วนะ KU 1อะ KU 1เรายังเก็บข้อมูลอยู่ไหม KU 10 30 40อะไรเก็บไหมเก็บไหม อะไรที่ต้องเก็บก็ต้องบอกนะมันจำเป็นต้องเก็บก็บอกชัดเจนว่าเราเก็บอะไรครับเก็บ transcript ใช่ไหมเก็บ transcript เพื่อประโยชน์ของ เจ้าตัว data subject เวลาเข้ามาขอเราก็มี transcript ให้อันนี้ฝ่ายทะเบียนใช่ไหม แต่ว่ามีของบางอย่างครับถ้าโดยหลักการแล้ว จบบริการครั้งนั้นไปแล้ว นะครับโดยหลักการหน่วยงานให้บริการต้องลบข้อมูล ด้วยความสมเหตุผลบางอย่างนะแต่หลักการของกฎหมายคือต้องเขียนลงไป จะลบเมื่อไหร่จะเก็บ80 ปีก็ได้นะ80 ปีลบหรือเก็บ20 ปีลบหรือเก็บหลังจากเหตุการณ์นั้นจบแล้วกี่เดือนกี่ปีเขียนนะเขียนลงไป กฎหมายบอกให้เขียนคือแจ้งชัดเจนนะครับ โอเคมีหนึ่งข้อครับ ฐานกฎหมายข้อแรกครับ เป็นข้อที่เราไม่ได้เรียนแบบ GDPR ของ EU นะกฎหมายประเทศอื่นไม่มีนะ กฎหมายของไทยมีฐานกฎหมายข้อหนึ่งที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องขอคำยินยอม ก็คือเรื่องของเอกสารประวัติศาสตร์ จดหมายเหตุ ศึกษาวิจัยและสถิติ แต่นี้เนื่องจากเป็นฐานกฎหมายข้อ ที่ประเทศไทยเราเขียนขึ้นมาเองนะครับ ตอนนี้ก็ยังสงสัยกันอยู่ปฏิบัติยังไง ยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจว่าปฏิบัติยังไงนะในรายละเอียดนะแต่หลักการยังมีอยู่นะ เราไป เก็บข้อมูลโพลไปสำรวจใช่ไหมทำวิจัยทำนู่นนี่นั่น มีการเก็บข้อมูลว่าคุณอายุเท่าไหร่อาชีพอะไรเงินเดือนประมาณเท่าไหน มีช่วงมีชื่อด้วยนะ ก็ต้องระวังนะต้องระวังเพราะว่าโดยหลักการก็ต้องอะไรครับต้องขอ ยินยอมต้องขอยินยอมนะได้นะได้ขอยินยอมนะครับ แล้วอาจารย์ก็ ไป อะไรนะเขียนโปรแกรมแบบ สถิติหาค่าเฉลี่ยหาค่านู่นนี่นั่นปุ๊บแล้วก็ ทำรายงาน เขียน report ทำวิจัยเป็นไงตีพิมพ์ โดยหลักการครับตีพิมพ์เขียนเลยมีชื่อคนนั้นมีชื่อคนนี้ ตีพิมพ์ใน งานวิจัยใส่ชื่อคน ที่เราไปเก็บข้อมูลอย่างนี้ผิดกฎหมายไหมครับ อาจารย์ เขียนรายงาน ประจำปีรายงานวิจัยแล้วแต่นะครับแล้วในรายงานเนี่ยไม่ใช่มีสถิติเฉยๆนะว่าค่าเฉลี่ยนู่นนั้นเท่าไหร่นะยังบอกเป็นคนๆด้วยว่าคนนี้พฤติกรรมอย่างนั้นคนนั้นสถิติอย่างนี้ คิดว่าผิดไหม ผิดนะผิดนะ น่าจะผิดนะเพราะว่า เราไม่ได้ขออนุญาต ยกเว้นว่าถ้าเราอยากตีพิมพ์ใส่ชื่อ ก็ต้องขออนุญาตแล้วต้องบอกด้วยว่าขออนุญาตมาเพื่อจะมีชื่อของคุณ ไปตีพิมพ์ ถ้าเขายอมนะ ถ้าเขายอมตีพิมพ์ได้นะ แต่ดูแล้วไม่น่ายอมนะ
ผลวิจัยดูไปคนเยอะ
เพราะฉะนั้นโดยหลักการถ้าไปตีพิมพ์เราก็ เอาแค่สถิติก็พอโดยเฉลี่ยค่าเฉลี่ยค่านะค่า amortize นะฮะกลุ่มอายุไม่ใช่บอกเป็นรายคน คือแปลว่า รายงาน ไอ้ paper งานวิจัยเนี่ยต้องมีข้อมูลบางอย่างที่ไม่สามารถโยงมาถึง บุคคลได้คือถ้าโยงไปถึงไม่ได้ปั๊บมันเข้าข่าย anonymous ใช่ไหมคือข้อมูลมันนิรนาม ข้อมูลไม่สามารถ identify ตัวตนได้ อันนี้อาจารย์ปลอดภัย แต่ไม่รู้ปฏิบัติยังไงก็อีกเรื่องนะ ตอนตีพิมพ์นะ ตอนตีพิมพ์นี่ชัดเจนนะแต่ตอนที่ไม่ชัดเจนไม่รู้ปฏิบัติยังไงคือตอนอาจารย์ประมวลผลนะ ปกติมันต้องมีอะไรข้อมูลดิบก่อนใช่ไหม บางอันข้อมูลดิบมันก็ต้องมีชื่อมีนามมีอายุหลายคนเลยใช่ไหม อันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> จะปฏิบัติยังไงรอระเบียบ นะรอคณะกรรมการประกาศระเบียบนะแต่ถ้าปลอดภัยก็คือ ถ้าอาจารย์ไม่ต้องรู้ชื่อนะ เก็บข้อมูลเป็นชื่อก็จริงนะแต่ว่ามาประมวลผลก็ใส่เป็นชื่อนี้ใส่ x ชื่อนี้ใส่ y คือให้ชื่อ มันรู้ว่าต่างคนกันก็แล้วนะแต่ไม่ต้องรู้ว่าชื่อจริงๆคืออะไร อันนี้คือตัวอย่างของการทำให้ข้อมูลมัน anonymize แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็ไปประมวลผล ระหว่างประมวลผลมันคือเห็นรายตัวใช่ไหม ตีพิมพ์เราไม่ตีพิมพ์รายตัวอยู่แล้วนะแต่ถามว่าตอนประมวลผลรายตัวเนี่ยเพื่อความชัวร์เนาะไม่ให้มันหลุดก็ anonymize ซะก่อน อาจารย์นึกภาพออกนะ อันนี้ถามว่าปฏิบัติยังไงก็เอาเป็นว่ารอฟังนะรอฟังนะครับ โอเค นโยบายมก.ยังไม่เห็นเนาะ DPO มียังครับยังไม่มี ตั้งเป็นคณะบุคคลได้นะ outsource ได้คนในคนนอกได้ทำหน้าที่ให้คำแนะนำตรวจสอบการดำเนินงานประเมินร่วมมือ รักษาความลับขององค์กร โอเค องค์กรมก.นะฮะ มีหน้าที่เป็น Data Controller ถ้าเรา outsource งานให้คนอื่นทำ จ้างทำวิจัยหรือจัดซื้อจัดจ้าง หรือไปจ้างบริการ provider อันนี้พูดตัวอย่าง Data Center เลยกันนะ เราไปใช้ Data Center เอาข้อมูลนิสิตเนี่ยไปรันบนระบบคอมพิวเตอร์ของ Cat Telecom บริษัท iNet หรือไปจ้างบริษัทซอฟต์แวร์ รันโปรแกรมบางอย่างให้กับคณะสถาบันผมว่ามีนะ อาจารย์ต้องไปสืบดูนะ ข้อมูลประมวลผลในงานของเรานะแต่เราไปจ้างให้ บริษัทอื่นเขาลองทำนะ อาจารย์ต้องไปแก้สัญญาหรือไปปรับสัญญาเพิ่ม ในสัญญานั้นขอมีข้อตกลงที่ชัดเจนเพื่อให้เขาทำหน้าที่เป็น Data Processor นะที่ต้องคุ้มครองข้อมูล เหมือนกับที่เราคุ้มครอง อันนี้เขาเรียก DPA นะครับ ถามว่า DPA เขียนยังไง มีตัวอย่างอยู่ใน Google Drive ด้วยนะครับ โอเค มีนโยบายแล้ว ทุกคนซักซ้อมกันแล้ว เข้าใจแล้ว ปฏิบัติแล้ว แต่บางทีปฏิบัติแล้วมันอาจจะ เกิดเขาเรียก data breach นะ incident นะ ก็คือเป็นไปได้ครับ ล็อกประตูทุกอย่างแล้วยังมีขโมยเข้าบ้าน นะ เราดูแลอย่างดีแล้วนะ แต่ว่าขโมยมันเก่งมากเลยนะ เราล็อกสายชั้นโซโล นะ แต่มันก็งัดใช้ท่าพิสดารหรือด้วยอะไรแล้วแต่นะครับ ด้วยเหตุผลอะไรแล้วแต่นะครับ เป็นไปได้ครับว่าอาจเกิดเหตุการณ์ข้อมูลส่วนบุคคล รั่วไหล อันนี้เขาเรียก data breach นะ กฎหมายบอกเลยนะครับ ถ้ามีข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลจากระบบ IT หรือระบบกระดาษก็แล้วแต่นะครับ Data Controller มีหน้าที่ทางกฎหมายต้องแจ้งใครครับแจ้งใคร สคส.ภายในกี่ชั่วโมงครับ โอเค สคส.อยู่ไหนครับ สคส.อยู่ไหน คำถามไปแจ้งใครสคส.อยู่ไหนครับพรบมันออกแล้วนะพรบออกมาแล้วตั้งแต่ พฤษภาปีที่แล้วใช่ไหม ตอนนี้มาตราที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งสำนักงานนี้ มีผลบังคับใช้แล้วนะกำลังตั้งแล้วนะตั้งแล้วมีคณะกรรมการแล้ว นะครับมีคณะกรรมการ2ชุดนะคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกำกับนโยบายแล้วก็มีคณะกรรมการชุด2คือคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญนี่จะมาเป็นนัก สืบสวนสอบสวนนะ มาดูว่าเอ๊ะใครทำความผิด นะโอเค anyway หน้าที่เราคือ Data Controller นะถ้าข้อมูลรั่วไหลแจ้งใน72ชั่วโมงนะ และตะกี้บอกแล้วนะต้องแจ้ง Data Subject ในกรณีที่ข้อมูลที่รั่วไหลนั้นอาจมีผลกระทบในแง่ร้าย ต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ต้องแจ้ง Data Subject เป็นรายตัวเลยนะครับว่าข้อมูลของคุณรั่วแล้วนะพร้อมกับบอกด้วยว่าจะ เยียวยามาตรการเยียวยารักษายังไงนะครับ อันนี้ก็มันไม่แน่ใจเหมือนกันจะแจ้งยังไงนะรอระเบียบคณะกรรมการกำลังประชุมอยู่นะ น่าจะออกกฎหมายลูกนะเป็นประกาศระเบียบนะครับ อันนั้นหมายความว่าเราคงไม่อยากให้ ข้อมูลมันรั่วไหลเนาะ ไม่อยากให้รั่วไหลนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายบอกว่า ทุกหน่วยงานนะครับคณะสำนักสถาบันมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ องค์กรนะองค์กร Data Controller นะ ต้อง มีมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของระบบอย่างเหมาะสม เพื่อป้องกันการถูกโจมตีจาก คนในและคนนอก นะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าแฮกเกอร์ที่ทำลาย นะสร้างความเสียหายกับหน่วยงานมากที่สุดนะปรากฏว่าเป็น คนใน นะคนในนะ อย่างเช่นมีข่าวว่าคนในเอาข้อมูลไปขายต่อนะเอาข้อมูลเบอร์โทรศัพท์นู่นนี่นั่นนะ อันนี้คนใน ทำผิดกฎหมายเนาะมีคดีได้นะครับ แต่ว่า องค์กรเราก็ต้อง ปิดนะปิดรูรั่วปิดรูรั่วนะครับไม่ให้มันรั่วไหลนะครับ โอเค ทดสอบได้ไหมทดสอบได้ไหมว่า ระบบคอมพิวเตอร์ของอาจารย์รั่วหรือไม่รั่วรู้ไหม รู้ไหม ระบบของทางสำนักสถาบันตอนนี้มีรูรั่วเยอะเลย แล้วถามว่ารู้ได้ยังไง รู้ได้ครับมีเครื่องมือ มีเครื่องมือนะในการตรวจสอบ นะมีตะกี้เรามีตัวอย่างเว็บไซต์อะไรนะ cookie meter ใช่ไหม .com โอเคอาจารย์ลองไปเปิดเว็บไซต์ webpage.com เป็นต้นนะ คือเว็บไซต์หลายตัวที่เข้าไปตรวจได้นะว่าเว็บไซต์ของอาจารย์เนี่ยมีโอกาสที่ข้อมูลจะรั่วไหลไหม นะ อันนี้หมายความว่าฝ่าย IT ต้องไปดำเนินการนะครับจัดมาตรการนะจัดมาตรการ ก็แปลว่า ระบบของเราต้องมี แอปพลิเคชันบางอย่างนะครับ ที่ต้องดำเนินการไม่ให้รั่วไหล แต่ที่เราบอกเว็บไซต์ของเราต้องมีการขอ consent form นะ หรือถ้าเรามีแอปพลิเคชันบางอย่างให้ ประชาชนหรือว่านักเรียนอาจารย์ใช้นะ เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดต้องขอคำยินยอมก็ต้องไปปรับแก้แอปพลิเคชัน นะครับ สมมติ ระบบของรายหน่วยงานใช่ไหมเข้าใจไหม ยกตัวอย่างสวพมกแล้วกันนะ เราสามารถยื่นใช่ไหมยื่น proposal ทางออนไลน์ได้ใช่ไหม ต้องกลับไปดูทบทวนว่าจำเป็นต้องปรับอะไรไหม เพื่อให้แบบฟอร์มที่บอกมี notification บางเรื่องเป็น notification บางเรื่องเป็นบริการเสริม ต้องหาคำยินยอมเพิ่ม แบบออนไลน์ทำได้ไหม ในกฎหมายบอกทำได้นะทำเป็นออนไลน์ได้หรือทำเป็นหนังสือก็ได้ อาจจะต้องมีการปรับนะครับ โอเคมีการวิเคราะห์ความเสี่ยง นะว่าระบบของเรามีความเสี่ยงที่จุดไหนบ้างนะในกฎหมายพูดเรื่องของ DPIA นะ Data Protection Data Privacy Impact Assessment นะครับ มาดูบทปรับนิดนึงนะครับโอเคอันดับแรกครับ ในฐานะ Data Subject นะเราสามารถร้องเรียนไปที่ สำนักงาน คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้นะครับ จะมีคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญมารับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ย พิจารณาตัดสิน นะปรับ ยึดอายัดขายทอดตลาด นะสคสมีอำนาจเยอะเลยนะครับมีบทลงโทษ เมื่อกี้เราบอกแล้วนะถ้าเป็น คดีแพ่งอันนี้เสียหายส่วนบุคคลนะละเมิดส่วนบุคคล นะถ้าแพ้คดีนะเราก็จ่ายค่าสินไหม ตาม ผลเสียที่เกิดขึ้นกับเจ้าตัวนะแต่บวก อีกไม่เกิน2เท่า นะของสินไหมที่แท้จริงนะมี มัน1+2นะ1+2ค่าปรับค่าแพ่งนะคดีแพ่งนะครับถ้าคดี อาญาจำคุก1ปีถึง1ปรับสูงสุดถึง1ล้านบาทนะครับคดีปกครอง ปรับสูงสุด5ล้านบาท อันนี้รายละเอียดเราไม่ต้องไปดูนะหวังว่าจะไม่มีใครทำผิดเรื่องนี้ ตราบใดที่เราทำตามหน้าที่แต่บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ คือข้อมูลที่เราได้รับมาเอาไปใช้ในส่วน ในสิ่งที่อยู่ในบทบาทหน้าที่เรา นะก็ไม่ต้องกลัวทำผิดกฎหมายนะครับ โอเคครับ ขอดูหน้านี้ด้วยกันนะครับขออาสาสมัครสัก 2-3 ท่าน แล้วเดี๋ยวเราเปิดถามคำถามนะครับ อันนี้รูปรวมสรุปรูปนี้บางส่วนนะขอเสียงสัก 2-3 ท่านนะครับ จาก ภาพรวมของพรบที่เราคุยกันวันนี้นะครับสรุปรวมในรูปนี้ได้สักหนึ่งรูปนะครับ อยากให้สัก1หรือ2ท่านนะครับช่วย สะท้อนความเข้าใจว่าท่านเข้าใจอะไรบ้าง ที่เกี่ยวข้องกับพรบฉบับนี้ ส่วนไหนก็ได้นะครับจะพูดส่วนไหนก็ได้นะครับที่อยู่ในรูปนี้นะครับ เชิญครับ พร้อมกับเปิดให้ถามคำถาม มี2กรณีนะครับ1ช่วย พูดสรุปบางเรื่องในนี้ที่เราคิดว่าเราเข้าใจ ที่ได้รับจากความเข้าใจในเรื่องของพรบฉบับนี้นะครับกับ2คือเปิด สำหรับ Q&A ครับเชิญครับ
ครับก็คือเหมือนกับว่าในช่องสีแดงใช่ไหมครับอาจารย์
สีแดงสีเขียว
สีแดงสีเขียวสีฟ้าสี
สีฟ้าครับได้หมด
ครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ พอดีท่านผอสำนักคอมไปแล้ว
โอเค
เหลือแต่ท่านรองผู้อำนวยการรองศาสตราจารย์ดรพรพิไลบัวสุวรรณได้ไหมครับ
ไม่เป็นไร ได้ใครก็ได้ใครก็ได้พูดเรื่องสิทธิก่อนแล้วกันเพราะกฎหมายฉบับนี้พูดถึงคน3กลุ่มนะ คนแรกคือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล มีสิทธิ์นะครับ แต่คนที่มีหน้าที่คือ controller กับ processor เอาเรื่องสิทธิ์ก่อนแล้วกันครับใครจะพูดเรื่องสิทธิ์ก่อน ทุกคน มีข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะ เรามีสิทธิ์ทางกฎหมายอะไรบ้างครับ มีสิทธิ์ทางกฎหมายอะไรบ้างครับ โอเคช่วยเลยครับ
ก็ถ้าสิทธิ์ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไปเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะ
อืม
ไม่ ยังจะเรียกว่าอะไรอ่ะสิทธิ์ในการที่จะไม่ให้คนเอาข้อมูลของเราไปเปิดเผย
อืม
หรือถ้าจะเปิดเผยต้องได้รับความยินยอมจากเราก่อน
ใช่
ประมาณนี้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะเอาข้อมูลเพิ่มเติม
เยี่ยมเลยครับ ความจริงตั้งแต่เก็บเลยนะไม
ค่ะใช่ตั้งแต่เก็บ
่อนุญาตให้เขาเก็บข้อมูลเราไม่อนุญาตให้เขาใช้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่อนุญาตให้เขาส่งต่อ คำว่าเปิดเผยคือเขารับไปแล้วเราไปส่งต่อให้คนอื่น
ค่ะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะบอกเขาว่าคุณต้องลบทิ้งด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณกำลังใช้ข้อมูลของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งก็คือ
เออใช่ อืม
Data Controller ซึ่งจะเป็นคนที่ควบ เก็บข้อมูลแล้วก็ควบคุม
ครับ
ฐานข้อมูลของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คนนี้สำคัญมากอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ
Data Controller ส่วนใหญ่คือเป็นองค์กร
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นบริษัท ก็ได้นะฮะเป็นหน่วยราชการก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เป็นหน่วยงานทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคสถาบันการศึกษา
ค่ะ
องค์กรหรือใครก็แล้วแต่ที่ ตัดสินใจเก็บ
เก็บข้อมูลเหล่านั้น
ใช้ใช่ไหมแล้วประมวลผลเขาต้องควบคุม
ค่ะควบคุม
ต้องมีนโยบายต้องบอกว่าเก็บ
ไม่ให้รั่วไหล
อะไรยังไงใช้ยังไงส่งต่อให้ใครต้องขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือ controller
ค่ะส่วน processor คือเหมือนกับเอาข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ประมวลหรืออะไรแต่ก็ต้องมีคำสั่งนะคะว่า
ก็เอาเป็นว่า processor ส่วนใหญ่เป็นเหมือนกับ outsource แล้วกันนะ
ค่ะ
จ้าง third party ทำอะไรบางอย่างให้กับ
ค่ะ
controller คือเราสั่งเขาอะเรากำหนดนโยบายให้เขาช่วยทำนู่นทำนี่ทำนั่น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นจัดซื้อจัดจ้างจ้างทำวิจัยทำรายงานหรืออะไรแล้วแต่
ค่ะ แล้วก็มี
จ้างบริการให้เขาทำอะไรบางอย่างให้เรา
ค่ะ
เราต้องกำกับเขาด้วย
ค่ะ แล้วก็มีหน่วยงานสำคัญที่อาจารย์บอกว่าจะมีก็คือชื่อว่าสคส
สคส
ส่งความสุขนะคะ
อันนี้ไม่รู้เขาชื่ออย่างนี้ป่ะนะอาจารย์สมนึกตั้งให้เปล่าไม่รู้แต่น่าจะใช่นะสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ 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 ค่ะคือถ้าข้อมูลรั่วไหล Data Controller ต้องรีบแจ้งสคสภายใน 72 ชั่วโมงรวมถึงต้องแจ้งData Subject ด้วยว่าข้อมูลของคุณรั่วไหลไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้า แต่มีเงื่อนไขว่าถ้าข้อมูลที่รั่วไหลมันกระทบ
เขา
ส่วนบุคคลแบบค่อนข้างรุนแรงพร้อมกับมาตรการเยียวยาเนาะ
Data Subject ค่ะ
วันนี้อาจารย์พูดหมดเลยทั้งสไลด์เลยนะ
จริงเหรอคะอาจารย์
<laughs> ให้อาจารย์ให้คนอื่นบ้าง
แต่หนูยังไม่ได้พูดสีเขียวสีน้ำเงิน
<laughs> โอเคเปิดให้ถามคำถามได้ด้วยนะครับหรือสรุปด้วยนะครับเชิญครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านขออนุญาตถามครับว่าข้อมูลที่ถูกเก็บในทางอ้อม เช่นข้อมูลที่เราใช้พฤติกรรมการใช้บัตรเครดิต
ใช่
หรือโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งมันอาจจะเข้าไปทางร้านค้าไปทางprovider ต่างๆเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะต้องทำการขออนุญาตเราก่อนหรือเปล่าซึ่งมันแสดงถึงพฤติกรรมของ user แต่ละคนได้เลยซึ่ง ตัวนี้มันจะมีผลกระทบกับการทำ Data Analytics หรือไม่
ใช่ครับใช่ เข้าข่ายครับต้องหลักการก็คือต้องมีฐานทางกฎหมายรองรับ เราก็ต้องพยายามวิเคราะห์ให้ได้ว่าการที่องค์กรนั้นน่ะเอาข้อมูลส่วนบุคคลพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยไปทำ Data Analytics เนี่ย เขามีฐานทางกฎหมายรองรับ ฐานทางกฎหมายข้อไหน ใช้กฎหมายอะไรที่ให้สิทธิ์เขาในการทำ ถ้าตอบไม่ได้อธิบายไม่ถูก ขอให้ขอ consent ก่อนเลยนะ เพราะเราบอกหลักการนะฮะกฎหมายฉบับนี้บอกห้ามใช่ไหม กฎหมายฉบับนี้พูดเรื่องห้ามนะ กฎหมายฉบับนี้พูดเรื่องห้ามเก็บข้อมูล ห้ามประมวลผล Analytics อย่างที่อาจารย์ว่านะครับ ห้ามส่งต่อมีห้าม3อย่างนะหรือนะเป็นหรือนะ หรือนะหรือ3อย่างนะครับ โดยเห็นไหมห้ามเก็บห้ามใช้ห้ามส่งต่อโดยไม่ได้รับความยินยอมแปลว่าต้องขอความยินยอมก่อนถึงจะทำได้ ถ้าไม่ชัวร์นะ consent ก่อนเลย นิดหนึ่งนะ แสดงว่าเราอาจจะหลวมตัวกดไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ เพราะตอนที่เราไปสมัครแล้วบอกให้อ่านนโยบายแล้วเราพวกเราส่วนใหญ่ก็ไม่อ่าน แล้วก็กด yes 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 หมดนะฮะเขาอธิบายมาเรียบร้อยเขาผูกเราเรียบร้อย นะ แล้วถ้าเกิดวันหลังเราไปอ่านเราไปดูแล้วปรากฏว่าเอ๊ะ เขาให้เรายินยอมแค่เนี้ยแต่เขาไปทำนอกเหนือจากนั้นนะเดี๋ยวฟ้องได้เมื่อกี้ยกตัวอย่าง Google นะ Google